สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ The Shock Story ครับ และตอนนี้นะอยู่กับผมขวัญน้ำมันพรายนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเคยได้ยินทางเสียงทางวิทยุนะครับ แต่วันนี้ฮะมานั่งอยู่ตรงนี้กับการนำประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้ฟังมาได้รับรู้มา หรือแม้กระทั่งหยิบยกเอาเมลจากคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ ที่ส่งมาทาง shock fm at hotmail dot com เนี่ยมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านนะครับ ได้ชมกันในวันนี้ด้วยเอาละครับ ในวันนี้นะฮะผมจะหยิบยกเอาเมลหนึ่งฉบับที่คุณผู้ฟังส่งมาทาง shock fm at hotmail dot com ครับ เรื่องนี้เขาไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องไว้ แต่ผมขออนุญาตตั้งเลยแล้วกันนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่าโรงเรียนประจำครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งโรงเรียนนี้ครับอยู่ท่ามกลางหุบเขา และรายล้อมไปด้วยขุนเขาฮะแต่น้องที่ส่งเมลมาให้เรานะครับเล่าให้ฟังว่าถ้าตอนกลางคืนแล้วก็มันน่ากลัวมากๆเลยพี่ ใช้คำว่าโคตรน่ากลัวเลยก็ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับในคืนหนึ่งที่น้องเนี่ยอยู่ในช่วงของชั้นม.ปลายม.หก นั่นแหละครับ เขาต้องทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์โดยการที่ไปทำในโรงเรียน โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ น้องๆก็ชวนเพื่อนๆเนี่ยนั่งทำกัน คืนนั้นครับนั่งทำงานกันไปส่งอาจารย์กันฮะเพื่อจะแบบว่าให้ทันรีบส่งอาจารย์เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเวลาล่วงเลยไปมากจนถึงดึกเลย น้องคนนี้ครับ ก็เลยรู้สึกง่วง ง่วงนอนก็เลยชวนเพื่อนว่าเฮ้ย กลับหอกันดีกว่าว่ะ มันดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย เรามาทำกันใหม่ น้องๆทุกคนก็ชวนกันกลับครับ จากนั้นปิดห้องคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนก็เดินออกมาจากโรงเรียนปุ๊บต้องบอกนะฮะว่าหอพักที่น้องเขาอยู่เนี่ยอยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณประมาณหนึ่งได้เลยครับประมาณสักสองกิโลได้อยู่ท้ายๆโรงเรียนเลยซึ่งจะอยู่ติดกับตีนเขามากๆระหว่างที่เดินทางครับ บอกบรรยากาศก่อนว่าบรรยากาศรอบนอกของโรงเรียนนี่นะฮะ จะเป็นถนนถนนเป็นถนนลูกรังนะครับแล้วเสาไฟแต่ละเสาเนี่ยมันจะห่างประมาณสักสิบเมตรสิบเมตรสิบเมตรเสาไฟกลางคืนเปิดไฟก็จะเสาเว้นเสาเสาเว้นเสาระหว่างที่เดินกลับกันเนี่ยน้องๆรู้สึกว่าคุยกันไปเครียดกันปรึกษากันอยู่ดีๆเพื่อนในกลุ่มก็ทักขึ้นมา เฮ้ยมึงเห็นอะไรไหม น้องคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยเห็นอะไรอะ สักพักหนึ่งเขามองไปที่ก่อนถึงหน้าหอพักครับ จะมีเหมือนกับเด็กผู้ชายน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับเขายืนอยู่หน้าหอพัก แล้วหลังจากนั้นระหว่างที่เพื่อนคนนี้ทักพอทักปุ๊บเด็กคนนั้นน่ะวิ่งฟบเข้าไปในหอพักเขาก็อ้าว อะไรวะวิ่งหนีทำไมวะมันตกใจอะไรแล้ววะ กลุ่มนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับก็เลยเดินกลับไปกลับไปเข้าไปในหอพักพอไปถึงในหอพักต้องบอกนะฮะว่าห้องน้องเขาเนี่ยจะเป็นห้องห้องรวมเป็นเตียงเรียงยาวเลยครับ คนแต่ละคนก็มีแต่ละเตียงของตัวเอง น้องคนนี้คนที่ส่งเรื่องมาให้เราเนี่ยนะครับ ก็ไปถึงที่เตียงนอนล้มตัวลงนอนเลยครับด้วยความที่เพลียแล้วก็เมื่อยเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ แล้วก็ผ่านเวลาไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ ปรากฏว่าอยู่ดีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา มองนาฬิกา เฮ้ยตีสองกว่าแล้วนี่หว่า แต่ว่าปวดฉี่ก็เลยจะไปเข้าห้องน้ำบอกก่อนนะครับว่าหอพักที่นี่นะครับจะอาบน้ำหกโมงเย็นและจะทานข้าวหลังหกโมงเย็นกันแต่ว่าเพื่อนบางคนเนี่ยเวลาเป็นนักกีฬาของโรงเรียนก็จะมาอาบน้ำช้ากว่าคนอื่น และบางคนอาจจะแบบว่าอารมณ์แบบเป็นออกเกๆเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วหน่อยนะครับก็คงจะอายเพื่อนๆก็บางทีก็มาอาบดึกๆบ้างก็มีเหมือนกัน ระหว่างที่น้องคนนี้ลุกขึ้นมานั่งอยู่บนเตียงครับ เพื่อเตรียมตัวจะลุกออกจากเตียงเดินเข้าห้องน้ำก้าวขาลงจากเตียงเนี่ยนะครับปรากฏว่าอยู่ดีอ่ะมีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดแบบ ชุดลำลองของโรงเรียนจะมีชุดเสื้อสีขาวกางเกงออกฟ้าๆชุดนี้จะใส่เฉพาะงานพิเศษเท่านั้นจึงทำให้รู้ว่าชุดนี้เป็นของโรงเรียนครับผู้ชายคนนี้ วิ่งผ่านหน้าน้องคนนี้เข้าไปฟุบเลยแล้วก็วิ่งหายเข้าไปในห้องน้ำว่าเอ้าอะไรวะมันจะตกใจจะรีบอะไรไปไหนวะตกใจแทบจะไอ้บ้าเอ้ยอะไรประมาณนี้นึกในใจกับบ่นกับตัวเองนะครับเขาก็ลุกเข้าไปในห้องน้ำ เดินเข้าไปเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดฝักบัวสู้สู้ แล้วก็เงียบหลังจากนั้นก็มีเสียงหยดน้ำติ้งติ้งเขาก็ไม่นึกว่าเฮ้ย ว่าเป็นอะไรนะฮะเพราะว่านึกว่าเป็นเพื่อนในหอหรือว่าอาจจะเป็นหอตรงข้ามก็ได้ที่เข้ามาอาบน้ำตัวเองก็เข้าไปทำธุระเสร็จใจก็นึกว่าเฮ้ย อยากจะแกล้งเขาแต่ระหว่างที่นึกขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่า รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ปวดท้องหนักขึ้นมาก็เลยอ่ะเอาวะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันทำห้องน้ำเข้าแบบทำธุระหนักก่อนแล้วกันก็เข้าไปถ่าย เข้าไปทำธุระหนักที่ห้องห้องน้ำห้องแรกนะฮะซึ่งอยู่ใกล้กับซิงค์ล้างหน้า เขาก็เดินเข้าไป เสร็จปุ๊บ เข้าไปนั่งในชักโครกแล้วก็นั่งคิดตลอดเวลาว่าจะแก้ยังไงดีวะระหว่างที่ทำธุระเสร็จเนี่ย เสียงก๊อกน้ำในห้องน้ำริมในสุดเนี่ยยังดังอยู่เขาก็เลยแบบว่าอ่ะโอเค เสร็จละเอาละจะออกไปแกล้งละ ค่อยๆเปิดประตูมาฟ้าบ นึกภาพตามนะครับห้องน้ำในหอพักประจำ เงียบๆมีไฟไม่กี่ดวงแหละครับ เดินออกมาเสร็จปุ๊บเขาเข้าห้องน้ำห้องแรก ส่วนห้องอาบน้ำจะอยู่ห้องในสุด เขาก็ค่อยๆแบบย่อง ย่อง ย่อง ย่องไปที่หน้าประตูห้องอาบน้ำห้องนั้นนะฮะคือต้องบอกว่าห้องน้ำห้องอาบน้ำเนี่ยจะมีชั้นข้างล่างพื้นเนี่ยนะครับระหว่างพื้นกับบานประตูมันจะมีห้องช่องห่างกันประมาณขนาดนี้ซึ่งเราสามารถมองเห็นข้างในได้เขาค่อยๆก้มลงไป อ่ามีขาคนยืนอยู่กะจะแกล้ง เอาวะเคาะประตูก่อน เสียงในห้องน้ำเงียบครับ แต่เสียงปิดน้ำปิดลงปุ๊บ แสดงว่าอ่ะยังมีคนอยู่แสดงว่าเริ่มแบบสงสัยแล้วไอ้คนในห้องน้ำมันต้องสงสัยมันต้องกลัวก็คิดว่าจะทำไงต่อวะทำไงต่อวะ ก็ลองชั่งใจ ค่อยๆเอื้อมมือบิดลูกบิดประตูครับ บิดประตู ปรากฏว่าลูกบิดบิดได้ บิดได้ฟุบเอาละตั้งใจว่าคือพยายามทำให้เบาที่สุดตั้งใจว่าจะปรับ จะปรับหลอกให้แบบให้ตกใจเลยครับ ปิดลูกบิดประตูเสร็จปุ๊บ แป๊บเดียวฮะ กั้นใจหนึ่งสองสามผลักประตูพรวดเข้าไปกะจะไปแกล้งผลักประตูร้องเฮ้ย เขาต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นฮะเพราะว่าในห้องน้ำนั้น เงียบ ไม่มีใครอยู่ว่างเปล่า และพื้นน้ำหรือว่าพื้นห้องน้ำไม่มีร่องรอยของคราบน้ำเลย เอ้า และเสียงที่เราได้ยินคนอาบน้ำเสียงก๊อกน้ำที่เปิดและสิ่งที่เขามองลงไปใต้ประตูห้องน้ำเนี่ยมันเห็นขาคนอยู่มาไปไหนอะ ทีนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของตัวเองฮะมันลุกชูชันไปหมดโดยเฉพาะขนนะครับลุกทุกอนูลุกทุกส่วนเลยเขาก็ถอยหลังผงะออกมา รวบรวมสติว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ยก็เลยตั้งใจแล้วก็กั้นใจว่าไม่ไหวเลยเว้ยเจออะไรวะอยู่มาตั้งนานตั้งหลายปีไม่เคยเจอเพิ่งมาเจอตอนนี้เหรอใกล้จะจบเหรอก็เลยหันหลังกลับจะเดินกลับออกจากห้องน้ำ ระหว่างที่เดินกลับจะเดินกลับปุ๊บกำลังจะผ่านประตูห้องน้ำห้องแรกที่เขาเข้าครับ ปรากฏว่า จังหวะที่เดินผ่านมาเนี่ย มีเสียงร้องมาจากห้องน้ำนั้นบอกว่าเฮ้ยมึงจะแกล้งกูทำไมก็หันไปดูปรากฏว่าเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับนั่งอยู่ แล้วตาเขาเนี่ยลึกโบเข้าไปข้างในฮะไม่มีดวงตาไม่มีลูกตา น้องนี่ถึงกับช็อกและหงายท้องไปเลย รู้สึกตัวอีกทีเนี่ยมีเพื่อนมามุงดูเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็ถามว่ามึงเกิดอะไรขึ้นมึงเป็นอะไรมึงโดนอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไร น้องเล่าให้ฟังว่าเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มา คุณครูประจำหอมาถึงที่น้องเขานอนพักนะครับแล้วก็ถามเหตุการณ์ต่างๆว่าเป็นอะไรกันเกิดอะไรขึ้นทำไมเล่าให้อาจารย์ฟังซิ ก็เล่าให้คุณครูฟังหรือว่าอาจารย์ฟัง ครูก็บอกว่าอ๋อ คงจะเป็นน้องเด็กนักเรียนคนเก่านี่แหละ เขาเป็นคนที่รักโรงเรียนมากและชอบอาบน้ำตอนกลางคืน ไม่รู้ว่าน้อยใจที่บ้านหรือว่าอะไรเพราะว่าเขาถูกเหมือนกับมาถูกมาอยู่โรงเรียนประจำอ่ะแล้วไม่ค่อยได้กลับบ้าน เพราะเขาบอกว่าเวลากลับบ้านอะไรไปเนี่ยที่บ้านก็ชอบทะเลาะกันเห็นคุณครูเล่าให้ฟังนะฮะว่าเขาฆ่าตัวตายโดยการเอามีดเนี่ยกรีดแขนตัวเอง กรีดแขนตัวเองเต็มเลยในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วคนก็ไม่มีใครรู้เพราะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กนักเรียนบางส่วนเนี่ยกลับ นี่เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องฮะที่เกิดขึ้นในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือของไทยคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งเรื่องของ The Shock Story ครับที่ผมหยิบยกเอามาจากเมลฉบับหนึ่งที่เขาไม่ได้ระบุชื่อไว้ว่าเขาชื่ออะไรอย่างไรติดตามได้ครับกับรายการ The Shock Story แบบนี้ครับการนำประสบการณ์สยองขวัญมาเล่าสู่กันฟังในรูปแบบของการเห็นภาพด้วยและวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยติดตามชมได้ใหม่ครับทาง YouTube ของเราช่องนี้ The Shock สิบสาม วันนี้ขวัญน้ำมันพายลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาสิใกล้เข้ามาล้อมวงเข้ามาแล้วผมจะพาคุณไปฟังตำนานจุดเทียนสร้างบรรยากาศปิดไฟกันซะขยับใกล้เข้ามาถ้าคุณอยากจะฟังมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาของมหาวิทยาลัยจากดินแดนล้านนาเรื่องมีอยู่ว่าหลายสิบปีย้อนไปนักศึกษาน้องใหม่ทุกทุกคนต้องอยู่หอหอหญิงหอแปดแต่ละห้องอยู่กันเป็นแฝดไม่ได้แปลกหรือเรียกอีกแบบว่ามีรูเมทแล้วเรื่องราวก็เกิดจากเหตุรุ่นพี่ชอบน้องคนหนึ่งพิเศษอยากจะพาน้องออกเดทอยากให้น้องได้ลองสังเกตแล้วอยู่ไปรุ่นพี่คอยมาเกี่ยวมารับน้องไปเที่ยวสนิทสนมกลมเกลียวทุกเย็นวันศุกร์รุ่นพี่มารอรับแล้วก็พาน้องกลับมาส่งเย็นวันอาทิตย์ ห้องสีชมพู